ตอนนี้
你还能强装镇定吗？
เธอยังเป็นทำเป็นใจเย็นได้อีกอยู่เหรอ
向你分享了力量，
เขาแบ่งพลังให้เธอด้วยเหรอ ผ่านบทบัญญัตินะนะ
梦主竟会为盟友值得信赖。
ไรเชนที่ฉันเป็นคนน่าเชื่อถือแล้ว
如果他不这么做，
ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้การควบคุมสสารความทรงจำของฉัน
我对意志的掌控又怎能远远超过寻常意志？
จะเหนือกว่า Memokeeper ทั่วไปได้ยังไง
更别说
ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการบิดเบือนความทรงจำของนักล่าเซรารอนไฟเออร์ฟลายเลย
能篡改一名星河猎手的记忆。惜，
น่าเสียดาย
你还是因狂喜而失态了。
สุดท้ายเธอก็สูญเสียความใจเย็นเพราะดีใจเกินเหตุอยู่ดี
在梦境中，
ในแดนฝันนี้ฉันอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเธอแต่ถ้าฉันอยากไป
我暂且不是你的对手。留
เธอก็ขวางฉันไว้ไม่ได้
够绝情了，
ช่างเป็นคำพูดที่โหดร้ายจริง อยากลองดูไหมล่ะ
想试试看吗？
การจะทิ้งดอกไม้สักดอกมันเป็นเรื่องง่าย
把一朵花丢掉容易，但手上的花香
แต่กลิ่นหอมที่ติดอยู่บนมือไม่ได้จางหายไปง่ายๆแบบนั้นหรอก
可不会那么容易散去。我很残忍，
และฉันก็ยิ่งเป็นพวกสะบัดไม่หลุดซะด้วยสิ
即便是再续前缘，
ต่อให้ต้องสานต่อชะตากรรมกันอีกครั้ง
我也从未改。
ฉันก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะ ทำไมเราแบบว่าเอาฟิลเตอร์เกย์ออกจากหัวไม่ได้เลยวะแบบทุกคำพูดทุกการกระทำทุก
ไม่ไม่เพราะว่ามันไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์
มัน
เมื่อกี้
เกย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
好快点的，
เร็วกว่านี้หน่อยฉันชอบดูคนดิ้นรน
我喜欢看别人反抗，也喜欢看别人逃跑。
ชอบดูคนหนีหัวซุกหัวซุนด้วย
我们得多享受一会儿，
เราต้องสนุกกับมันให้เยอะๆสิ เพราะสำหรับพวกเราแล้ว
毕竟对我们来说，
นี่จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรอีกนะ
这会是无比重要。
แก และไม่ว่าเธอจะหนีไปไหนฉันก็หาเธอเจอได้ทั้งนั้นล่ะ
我都会找到你。眼下可是以多欺少，
ตอนนี้พวกพวกมากได้เปรียบกว่านะเธอไม่มีทางชนะหรอก
你没有胜算。焚化工的伎俩，我只是不想，
ลูกไม้ของผู้เผาผลาญฉันแค่ไม่อยากทำแต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้
而非不能。好，果然，
อย่างที่คิด
你多变的道德底线
มาตรฐานศีลธรรมที่พลิกไปมาของเธอ
倒是从未改。
ไม่เคยเปลี่ยนเลย เจ๊หงเขาโดนตอกสองรอบ ที่ Penacony เหรอวะ
เขาโดนถอนขนไม่หยุดเลยแกตอนนี้เป็นเป็นหงหัวโล้นแล้วเนี่ย